สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ สี่สิบห้าเนี่ยนะครับมันจะมีความหมายอยู่สองตอนด้วยกัน พระคัมภีร์บท สี่สิบห้าเนี่ยนะครับเป็น คนที่เขียนเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจจากการที่จะมีพิธีอภิเษกสมรสของกษัตริย์และเขาเขียนพระคัมภีร์ออกเป็นสองตอนด้วยกัน ตอนแรกก็คือความสง่างามของพระราชาอันที่สองก็พูดถึงเจ้าหญิงของพระราชา น่าสังเกตในข้อที่หนึ่งว่าคนเขียนนั้นเนื่องจากอยากจะยกย่องพระองค์จอมราชาเนี่ยนะครับความใกล้ชิด และการที่เขาใคร่ครวญกับองค์จอมราชาทำให้เขามีคำล้นไหลออกมา คริสเตียนที่ใกล้ชิดพระเจ้า รักการนมัสการพระเจ้าเขาก็จะมีคำล้นไหลในการนมัสการพระเจ้าและจากพระคัมภีร์ตอนนี้ผมอยากจะอ่านในสดุดีบทที่ สี่สิบห้า ข้อ สอง และข้อที่ ห้า ได้กล่าวว่าพระองค์งามสง่ายิ่งกว่ามนุษย์คนใดพระคุณไหลหลั่งมาจากริมฝีปากของพระองค์เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงอวยพระพรพระองค์เป็นนิจ ลูกธนูของพระองค์ก็คมอยู่ในจิตใจของศัตรูของพระราชาชนชาติทั้งหลายล้มอยู่ใต้พระองค์ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงความสง่างามขององค์จอมราชาสี่ประการอันที่หนึ่งก็คือพระดำรัส พระดำรัสที่เปี่ยมด้วยพระคุณพระคัมภีร์บอกว่าเมตตาคุณออกมาจาก ริมฝีปากของพระองค์ซึ่งหมายถึงว่า คำหนุนน้ำใจคำเล้าโลมใจออกมาจาก พระโอษฐ์ของพระราชา ไม่ใช่แค่คำสั่ง พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นเช่นนั้นอันที่สองพระราชกิจของพระองค์เปี่ยมด้วยความรักความจริงสุภาพอ่อนโยนซึ่งอยู่ในข้อที่สี่ข้อที่หกข้อที่เจ็ดจะสังเกตว่า พระองค์ทรงประกอบด้วยความจริงความอ่อนโยนความชอบธรรม เรารู้ได้อย่างมากมายครับในพระคัมภีร์ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงชมเชยหญิงม่ายที่เอาเงินแค่สองเหรียญมาพระองค์ทรงทราบความจริง พระองค์ทรงเกลียดความอธรรมแต่พระองค์ทรงรักคนบาปเช่นซักเคียส เคยเป็นคนเก็บภาษี หญิงชาวสมาเรียมีสามีมาห้าคนแล้ว แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงมีพระราชกิจที่เปี่ยมไปด้วยความจริงสุภาพและชอบธรรมพระองค์ไม่ได้ตัดสินสิ่งใดที่อยู่ภายนอกแต่พระองค์ทรง ตีเปี่ยมไปด้วยความชอบธรรมแบบนั้นจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้มองดูเราเพราะเรามีสิ่งที่ดีๆภายนอกแต่พระองค์ทรงทอดพระเนตรในใจของเราและพระองค์ทรงตัดสินจากส่วนลึกในใจของเรา สิ่งที่สาม ก็คือชัยชนะของพระองค์ พระกำลังที่เปี่ยมด้วยชัยชนะพระสิริและชัยชนะของพระองค์นั้นทำให้เราเห็นความสง่างามของพระองค์ในข้อที่สามบอกว่าข้าแต่กษัตริย์ผู้อำนาจผู้ทรงคาดดาบไว้ที่บั้นพระบั้นพระองค์โดยพระสิริและความงดงามพระองค์เสด็จอย่างสง่างามอย่างมีชัย พระองค์เสด็จอย่างมีชัยครับพระองค์ไปที่ไหนก็ตามมีชัยชนะและชัยชนะของพระองค์เป็นความงดงามทำให้คนที่ติดตามพระองค์ก็รู้สึกชื่นชมยินดีไปด้วย และส่วนที่สี่ซึ่งสำคัญมากก็คือ พระพิโรธของพระองค์นี่แหละครับก็คือความงดงามของพระองค์อย่างหนึ่ง ศัตรูกลัวพระพิโรธของพระองค์ในข้อที่ห้าบอกว่าลูกธนูของพระองค์คมในจิตใจของศัตรู แน่นอนว่าเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าสิ่งที่เรารู้ก็คือพระเจ้าไม่ใช่มีเฉพาะด้านความรักแต่เพราะพระพิโรธของพระองค์ทำให้เราต้องยำเกรงพระองค์แต่พระองค์ไม่ได้พระพิโรธเพราะขี้โกรธนะครับแต่พระองค์พระพิโรธเนื่องจากความผิดความบาปเราจึงต้องยำเกรงพระองค์ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ความสง่างามของพระราชาที่เราเห็นสี่ประการพระดำรัสที่เมตตาคุณ พระราชกิจที่เปี่ยมด้วยความจริงความสุภาพอ่อนโยน พระพิโรธ กำลังของพระองค์ที่เปี่ยมไปด้วยชัยชนะและพระพิโรธของพระองค์ที่เปี่ยมไปด้วยความน่าเกรงกลัวเกรงขามขอบใจพรทุกท่านครับ